สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจประกิจแทรกเตอร์รถไถมือสองศรีสะเกษกลับมาพบมาพ้อกับทางร้านประกิจรถไถกันอีกแล้วมื้อนี้เป็นคลิปประจำวันที่ 11 พฤศจิกายน 2566 ครับพี่น้องสิพาเบิ่งรถไถอยู่ 2 คัน 2 รุ่น เป็นรถไถคูโบต้าทั้งสองครับขนาดเดียวกันนั่นแหละแต่ว่ามันต่างรุ่นกัน อันหนึ่งรุ่นเก่าอันหนึ่งรุ่นใหม่เนาะราคาต่างกันหลาย มาเปรียบเทียบเบิ่งว่าผู้ใดมีเงินหน่อยเงินหลายอยากได้คันใดไปใส่มาเบิ่งเลยครับผมคันแรกเป็น LC508 ครับ คันนี้มีเล่มทะเบียนครับคันนี้โดยรวมแล้วงามเลย ถือว่าเดิมดี สภาพนี่ยังถือว่าเดิมดีครับรถคันนี้เครื่องดีเกียร์ดี เบิ่งจากใบดัน ใบดันนี่ยังเหลือหลายๆเลยรถ10กว่าปีอะไรนี่ รถคันนี้นี่ประมาณ14 ปีได้14 ปียางหน้านี่เปลี่ยนให้ใหม่เด้อพี่น้องเด้อยางหน้านี่เปลี่ยนให้ใหม่ สีสันเดิมๆครับ เก็บสีเป็นบางส่วน เก็บสีมองนี้เก็บให้เพราะว่า มันมักเป็นสนิมเหงื่อคนมันเค็มมักไปเท่าแล้วมันก็จะเป็นสนิม เก็บให้เรียบร้อยแล้ว คันนี้เปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่หลังคาใหม่ หลังคาใหม่ยางหน้า ใหม่เนาะหลังคาใหม่ ยางหลังนี่เดิมๆเลยครับยางหลังนี่เป็นยางหางเอ ยางหลังนี่ยางหางเอยางแต่มือออก ด้านหลังสาซ่านครับเปลี่ยนแขนหลังนี่ใหม่เปลี่ยนแขนกลางให้ใหม่แล้ว แขนกลางนี่เปลี่ยนให้ใหม่ ด้านหลังสาซ่านดีครับเดิมๆเลยครับฝาหายบอลแตกครับฝาหายบ่มีรอยแตก ผานนี่เป็นผานตาสร้างครับ เป็นผาน หนัก เป็นผานขับมันนะเป็นรุ่นใหม่ก็จะเป็น226 E Heavy ตัวนี้เป็น 226D 226D Heavy ผานหนักครับตัวนี้สำหรับ รุ่นเก่าๆเนาะตัวนี้ถือว่าผานหนักใบหลายอยู่ครับใบเหลือหลายอยู่ ใบงามอยู่บูทสลักก็ยังดี คันเดี๋ยวสิลองสตาร์ทลองขับลองไถให้เบิ่งคันนี้ มาเบิ่งอีกคันหนึ่งเลยครับ คันนี้เป็น L 5018ครับคันนี้เป็นปี60นะพี่น้องเด้อ คันนี้รถก็เดิมดีกันครับเดิมดีเจ้าของ ก็ เจ้าของเดิมเพิ่นก็รักษาดีคันนี้ ราคาก็สิอยู่หลักสี่ขึ้นเนาะเพราะว่ามันเป็นรถรุ่นใหม่พี่น้อง ใบดันก็เหลือหลายอยู่ครับใบดันนี่ ใบดันนี่ก็ยังดี คันนี้ เครื่องดีเกียร์ดีท่อนขาดบอลเคยตัดซีลหลังบอลเคยเปลี่ยนมาเบิ่งครับพี่น้อง มาเบิ่งท่านี้ ผานหลังนี่เป็นผาน 246F Heavy พัด ใบ ยังหนาๆอยู่เลยครับ ด้านหลังกะซีลหลังบอลเคยเปลี่ยนฝาหายบอลเคยเปิดเด้อพี่น้องเด้อด้านหลังสาซานดี ยางหลังนี่ก็เหลืออยู่ประมาณ 70% ยางหลังเหลือประมาณ 70% ยางหน้าก็พอใส่อยู่ กระทะล้อนี่บ่แตก กระทะล้อนี่บ่มีรอยแตก บางคันสำหรับรุ่น 4750 นี่ สังเกตเบิ่งดีๆนะบางเทื่อ กระทะล้อมันสิแตก กระทะล้อนี่ก็5,000เลยครับนี่5,000 บาท ตัวนี้ดีทั้งสองดีทั้งสองล้อ ยางดีเครื่องดีเกียร์ดี ลองคันไหนก่อนลอง L50 กันเลย อุ้ย ลืมเหยียบคลัตช์ อุ้ย ลืมเหยียบคลัตช์ เครื่องครับ เครื่องแห้งครับ เครื่องเดิมครับ น้ำมันน้ำมันครับ ลูกปืนนี่แน่นดีครับ ลูกหมากนี่นิดนึง แล้วยังแข็งอยู่ <laughs> ลูกปืนนี่ก็แน่นดีครับกลางนี่ลูกปืนแน่นลูกหมากแน่น แต่แอลนี่แข็งคือเก่า <laughs> คันนี้ เดิมๆดีครับคันนี้เดิมดี เดิมดีโดยรวมเรา ถือว่าโอเคเลยออก ไม้นี่ก็ร่วม800,000ครับ ประมาณ800,000เนาะ คันดินหนาพานหลังบรมลอตเตอรี่กับประมาณ800,000นี่แหละเพราะตอนนี้ราคารถใหม่นี่ผมซื้อก็สิอยู่ประมาณ860,000อย่างนี้ว่าสั่นนะ คันนี้ หักเครื่องไปเลย ดันดินหนาผานหลังปี60เปิดราคาไปที่ 425,000 บาทครับพี่น้องคันนี้ 425,000 บาทรถนี่เดิมดี เครื่องเกียร์ดีใส่ยาวครับคันนี้ โอเคเลยดันดินหนาผานหลังนะพี่น้องเด้อคันไม่อยากได้ลอตเตอรี่ ก็ เพิ่มกันนิดหน่อยครับลอตเตอรี่มัน มาเบิ่งครับ มาเบิ่ง ลอตเตอรี่183ครับ ใบยังเหลือหลายอยู่ งามอยู่ฝาข้างบอลเคยแกะโดยรวมแล้วงามอยู่ เพิ่งได้มาเหมือนกันนั่นแหละทำไมน่าเสียลอตเตอรี่น้ำนี่คิดน้ำ35,000ครับผม35,000ลอตเตอรี่35,000ราคานี่ก็ส่งฟรี300 กิโลเมตรที่เจ้า มาเบิ่งอีกคันหนึ่งครับเป็น LC 508รถ2คันนี่ก็ บอดี้ซ้ำกันครับยางหลังยางหน้าซ้ำกันหมด รถคันนี้ก็สิเป็นประกอบนอกเนาะประกอบญี่ปุ่น ก็คือสิเป็นเกียร์ ธรรมดาอยู่คือเกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลัง4เกียร์ถอยหลังซ่า คันนั้นสิเป็นเกียร์สะเทินแล้วเดินหน้าเร็วเท่าไหร่ถอยหลังเร็วเท่านั้น เดี๋ยวสิมาลองขับลองไถให้พี่น้องเบิ่งก่อนว่ามันจะเป็นจังไดเดี๋ยวมาเปิดราคาให้ฟัง ฟังเสียงเครื่องกัน ตาอยู่ครับ อันนี้จังหวะร้อนแรงเนี่ยเบิ่งก่อนพี่หมอนบ่ น้ำดีครับ โอเค มีไอเนี่ย มีไอครับผม น้ำดีบ่มีไอ แต่ว่าที่แหนมเบิ่งก็คือลูกหมากนี่หลวมแท้ละนะลูกหมากหลวม เดี๋ยวเก็บให้เพราะรถคันนี้เพิ่งเข้ามา ลูกปืนอีกนิดนึงครับ นิดนึง แต่ลูกหมากนี่หลวมเดี๋ยวเปลี่ยนลูกหมากให้ครับผม ข้างนี้ลูกหมากกะใช้ได้อยู่ครับ ลูกปืนกะนิดนึง ถือว่าโดยรวมล่ะโอเคอยู่คันนี้ เครื่องดีก็ดีไอ้เรื่องหอนน่ะเป็นเรื่องของปกติของเพิ่น แต่ก็ถือว่าบ่น่าเกลียดปานใดดอกรถคันนี้บ่ได้ถือว่าหอนน่าเกลียดเพราะมันหอน45นี่หอนแทบทุกคันครับ แต่คันนี้บ่ได้น่าเกลียดบ่ได้ดังกวกกวกนะคันนี้หอนธรรมดาหอนเป็นปกติของเพิ่นเลย คันนี้เปิดราคาไว้ที่215,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อเครื่องดีเกียร์ดีเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่แล้วส่งฟรี300กิโลเมตรทั้งสองคัน มักคันใดมักคันน้อยคันใหญ่เลือกเบิ่งเลยครับผมมักคันนั้น425,000 คันนี้215,000 บาทครับคนละเครื่องกันเลยสำหรับพี่น้องที่ว่ามีทุนหน่อย มีทุนหน่อยก็เอาคันนี้ไปใช้เก่าเนี่ยแต่บ่เป็นหยังคือว่าเครื่องดีเกียร์ดี แต่ว่าเขาบ่ได้ใส่งบหลาย คนมีทุนหลายอยากได้คันรุ่นใหม่ๆไปใส่45 50ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจครับสองคันสำหรับพี่น้องที่ว่าอยากได้ไปใส่โทรหาได้ครับเบอร์โทรศัพท์ 0819778684 0651200745อยากมาลองขับลองได้ที่บ้านก้านเหลืองตำบลหมากเขียบอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษก็ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงโทรหาได้ครับผมมื้อนี้ก็บ่หลายอย่างห่างพี่น้องฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคือเก่านั่นล่ะขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับที่ติดตามรับชมรับฟังขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ